มาอีกแล้วครับผม เมนูยอดฮิตประจำบ้านครับ ผัดกะเพราหมูสับครับ นี่ครับ นี่ผมใช้น้ำมันหยก น้ำมันมะพร้าวหยก 100% ครับผม นี่ไขมันต่ำไม่อ้วนแน่นอนครับ ผมนี่ครับ กระเพรา หมูสับ ใส่ใบกะเพราใหญ่ครับหรือว่าใบยี่หร่าครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ เมนูยอดฮิต เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ไปลงจานเลย นี่ครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ นี่กะเพรา เมนูยอดฮิตประจำบ้านครับ ทำเองอร่อยเองแซ่บเอง นี่ครับ นี่ครับ นี่หน้าตาน่ารับประทานมากครับผม ที่สำคัญนี่ ใช้น้ำมันมะพร้าวตราหยกครับผม 100% ครับ ไม่อ้วน ผู้ใด เลือด คือเขาเรียกหยัง ไขมันในเลือดเยอะนี่ครับ ใช้นี่ครับ นี่ครับ ประจำบ้านครับ สุดยอดแน่นอนครับ